สเปคของเราคือแบบไหน
คือถ้า type ผมถ้าจะคบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเนี้ย
เออ
<laughs> เรียบร้อยอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่แบบจู้จี้ไม่จุกจิกไม่แบบพูดงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ยแบบไม่ทำตัวน่ารำคาญแล้วเขาเป็นคนพูดจาแบบเรียบร้อยพูดจาเพราะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันดู
ค่ะ
soft ดี
ผู้หญิงมันจะมีความเด็ดขาดบางอย่างถ้าใครพูดอ่ะผู้ชายเนี่ยไม่ฟังแต่ถ้าลิชชี่พูดคำเดียวเลยอยู่เลย
หนูรู้สึกว่าแบบหนูยังแบบเพิ่งเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราให้โอกาสเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบเราสนิทมากๆดีมากๆเลยแต่ว่าถ้า เขาดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าเขาดื้อหนูทำไง
ก็ให้เขาแบบลองแบบไปใช้ชีวิตเขาดูให้เต็มที่เพราะหนูรู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาเราโอเคกับการอยู่คนเดียวอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่าพอแบบเราอยากมีเขาในชีวิตเราก็รู้สึกว่าเราให้โอกาสเขาแล้วแต่ถ้าเขาไม่โอเคก็ต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
<laughs>
เด็ก
หนูไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนคนอื่นได้ยังไงแต่แบบทุกวันนี้คือเราโอเคในความแบบหนูโอเคทุกอย่างที่เขาเป็นแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะเป็นยังไงหนูก็ยังไม่เคยแบบมีแฟนมาก่อนไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
นี่หนูอายุเท่าไหร่ลูก
นี่ปีนี้จะ27แล้ว
ทั้งคู่เนี่ยมีกฎอะไรไหมในการคบกัน
ไม่ได้มีกฎตายตัวมากกว่าแต่ถ้าผมจะดูออกว่าบางทีแบบอะไรบางอย่างที่เราทำอะไรเงี้ยบางอย่างนะครับไม่ได้ร้ายแรงอะไรเงี้ยเขาจะชอบงอนโดยที่เขาไม่รู้ตัวแต่เราดูออก
อะไรอ่ะ
อย่างสมมติบางทีเราไปทำงานมาใช่ไหมครับแล้วกลับมาเจอเขาอะไรเงี้ยเขายังอาจจะยังไม่ได้กินข้าวเขาก็หิวมากอะไรเงี้ยแล้วเราเองอ่ะเพิ่งกินมาจากกองไม่ได้คิดอะไรก็ไปเดินเล่นกันไหมออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ไหมแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรก็ไปออกกับเราก็ยอมมาแล้วสักพักวิ่งมาหน้าเริ่มบูดเริ่มเครียดไอ้เราก็งงเฮ้ยไปทำอะไรไม่ดีด้วยนั่งนึกกูพูดอะไรผิดปะวะเฮ้ยทำอะไรวะสรุปถามไปถามมาจี้ไปจี้มาเพราะแบบภาษากายเขาเปลี่ยนไงเดินนิ่งก้มหน้าก้มตาไม่คุยไม่พูดไม่จาไปถามมาจี้ไปจี้มาหิวข้าว
หนูเป็นคนโมโหหิวเหรอลูก
ใช่ผมไม่ยอมบอกให้เขาแบบเหมือนแบบเขาจะสั่งอาหารผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยมากินเราไปวิ่งกันก่อนจะได้แบบเออมากินทีเดียวหลังจาก burn เสร็จออกกำลังกายเสร็จเขาก็ฟังอะไรเงี้ยแต่ในใจเขาคงอยากจะกินแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็ดันลากเขาออกไปออกกำลังกายเลย
หนูหึงไหมลูก
อืมทำอะไรบ้างคะ
ทำอะไรบ้าง
ปกติพี่คิดถึงแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยก็เพราะยังไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นไง
คื อเวลาสมมติอ่ะเขามีเพื่อนสนิทผู้หญิงหน้าตาดีสวยมากคือเพิ่งไปเล่นหนังกันมาเล่นละครกันมาแล้วก็คุยกันอะไรนักหนาหึงไหมจะหึงไหมอย่างนั้นโทรทั้งวันเลยนะตี 2ก็โทร
หนูรู้สึกว่าแบบเรา เลือกคบเขาเพราะว่าเราไว้ใจเขามากๆถ้าแบบเขาเป็นแบบอะไรอย่างนั้นหนูคิดว่าคงมีเหตุผลอะไรมั้ง
อ๋อคงมีเหตุผล
แต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันแปลกไปมากๆก็คงให้เขาแบบไปคุยกับคนนั้นไปเลยหนูก็
เธอต้องกลัวนะเขาออกสไตล์เด็ดขาดตลอดเลยเชือดนิ่มๆเลยนะเวลางอนกันใครเป็นคนง้อ
ผม
ใครงอนก่อนใครชอบงอน
เขาก็ขี้งอน
ไม่แต่ผมหายเร็วไงผมแบบจะไม่ได้แบบนานอ่ะนึกออกว่าอยู่ดีก็งอนๆแต่ขำๆเป็นงอนๆไปไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเพราะว่าเราก็ค่อนข้างเข้าใจเขาแหละแต่เขาอาจจะงอนนานอยู่อะไรเงี้ยงอนงั้นเรื่องกินข้าวไง
งอนหนูงอนนานได้กี่วันลูก งอนนานได้กี่ชั่วโมง
ไม่ ข้ามวันเลยค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แต่ก็งอน
แล้วง้อยังไงเวลาเราง้อเรา
พูดเลยครับนั่งคุยเลยว่าแบบอยู่เป็นอะไรเนี่ยเราดูออกนะแบบเอ้ยเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วแค่เดินก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรหายใจก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
นี่คุณละเอียดคุณหายใจไม่เหมือนเดิมเลยเหรอ
ก็คือผมอาจจะเป็นพวกที่แบบบาง topic สำหรับเขาอะผมก็คิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่เขารู้สึกอะไรเงี้ยเหมือนอย่างล่าสุดนั่งดู
ค่ะ
<coughs> หนังเป็นหนังแบบว่าผู้ชายนอกใจผู้หญิงอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
นี่ก็ดูไปสักครึ่งเรื่องเริ่มหายใจฟึดฟัดละ
อิน
เราก็นั่งดูเราก็แบบเอาแล้วนึกในใจนะแต่ก็คงไม่ได้คิดว่าเป็น topic นี้ไอ้นี่ก็ตอนดูก็พยายามจะพูดว่าอย่าอินนะอย่าไปอินเกินนะมันแค่หนังเองอะไรเงี้ยแล้วพอตอนเจอกันวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมยังมีฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ว you เรามีอะไรจะถามแล้วก็ไม่ถามนึกในใจเอาแล้วเอาแล้วแม่งเรื่องเมื่อคืนแน่ๆแล้วเราก็โอเคเขาไม่พูดแต่เวลาเขาถามอะ you เรามีอะไรจะถามอันเนี้ยเตรียมตัวได้เลยว่ามี topic ในใจแล้ว
ค่ะ
แล้วคือเตรียมจะต้องนั่งคุยกันแต่ไม่ได้เครียดนะครับแค่แบบว่าเราต้องอธิบายยาวๆหน่อย
ค่ะค่ะ ซีรีส์นั้นมันบอกอะไรหนูถึงได้อยู่ดีๆหนูก็เคืองขึ้นมาแล้วมีอะไรจะถาม
จริงๆหนูไม่ได้โมโหไม่ได้โกรธค่ะแต่หนูชอบแบบคุยกับเขาอยู่แล้วชอบถามว่าทุกอย่างเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์หลายๆอย่างเขาก็จะชอบเล่าให้ฟังเรื่องของเขาเองบ้างนู่นนี่แบบอยากรู้ก็เลยถามเขาแล้วเขาก็หาว่าแบบหนูโกรธแบบว่าทำไมแบบเอามาอินหนูก็ไม่ได้อินแค่อยากรู้เฉยๆว่าแบบถ้าเผื่อวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแบบมันเป็นยังไงหรอเพราะเขาก็เคยแบบมีความสัมพันธ์มาเยอะหนูก็ว่าถ้าวันหนึ่งคนเราเลิกกันจะเป็นยังไงชอบให้เขาเล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก๊อตเป็นคนช่างสังเกตเขาหายใจผิดจังหวะก็ช่างสังเกตควรจะมีเมียแก่
ใช่รู้เลยอ่ะ
คุณกลัวพ่อเขาไหมคุณอะกลัวพ่อ
เจอแม่เขาครับพ่อก็เจอพ่อไม่ค่อยน่ากลัวแต่แม่ก็ดูน่ากลัว
ทำไมส่วนใหญ่แล้วแบบแม่แฟนเขาจะรักว่าที่ลูกเขย
คือคุณแม่เขาน่ารักครับแต่แบบหมายถึงว่า
แม่ชอบเด็กผู้ชาย
แม่ชอบเด็กผู้ชาย
เราก็ไม่กล้าลุ่มล่ามเยอะอะไร
คุณอยู่ต่อหน้าเขาคุณกล้าจับมือลูกสาวเขาไหม
ไม่กล้าครับ
เคยคิดเล่นๆไหมคะลูกชื่อเล่นๆของลูกจะชื่อว่าอะไร
ไม่มีแต่ว่าเคยคิดว่าอยากให้ลูกชื่ออาร์ชี
อาชีทำไมถึงชื่ออาชี
พ่อหนูชื่ออาค่ะ
พ่อชื่ออา
หนูชื่อริชชี่
ลูกเลยชื่ออาชีไม่เกี่ยวกับเธอเลยนะ
ไม่เกี่ยว คอนเซ็ปต์ไม่ได้มากับผมเลย
ลูกอ่ะเป็นของฟากนี้เต็มๆเธอไม่มีสิทธิ์มาตั้งชื่ออะไรเลยมีหน้าที่ทำแล้วก็เลี้ยงดูลูกเขาตั้งชื่อเลยอาชี
그대 지금 내 가슴에 들어와 사랑을 말하고 있죠. 꿈이 아니기를 난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네요.